สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมเหรียญมังกรคู่รุ่นแรกเนื้อชนวนหน้ากากปอกลูกปืนจัดสร้าง600เหรียญนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับปี 63เด้อชุดคู่นะครับผมของหลวงปู่ศิลาแล้วก็เดี๋ยวจะพาให้ชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องอีกเหรียญนี่ก็เป็นเหรียญหน้าวัวเนื้อ 2K นะครับเนื้อ 3K จัดสร้างทั้งหมด 1,999 เหรียญส่วนเนื้อ 2K จะอยู่ในลุ้นเนื้อ 3K จัดสร้างแค่299เหรียญอุ่นใจนะครับผมนะใครจะอินกับพระใหม่อย่างไรยังไงไม่เป็นไรนะครับผมนะขอเก็บแค่นี้ก็พอแล้วของหายากสุดๆเอาไว้รอรอบแหมสวยงามครบคู่ใครยังไม่มีฮักสกิดป๊อปปี้ได้นะครับผมแหมสวยแหลม